สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง วิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะครูอิ๋วมาชวนเด็กๆ ทบทวนพยัญชนะกันดีกว่านะคะ วันนี้นะคะครูอิ๋วมีพยัญชนะตัวไหนเรามาดูกันเลยค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ รอเรือร่วมครองสอสาลาน้องพี่ สอเสือ ใจดีลอลิงสามัคคีใช่ไหมคะ รูปบอกเลยเนี่ยรอเรือสอสาลาสอเสือลอลิงเอ๊ะแต่ว่ารอเรือมีมาสองตัวแบบนี้ตัวไหนถูกคะลูก ตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สองคะดูดีๆนะสังเกตดีๆนะว่ามีคนกระซิบครูอิ๋วมาแล้วค่ะ โอเคกระซิบครูอิ๋วมาแล้วให้ครูอิ๋วเขียนตัวที่สองนะคะเขียนไปพร้อมๆกันเด็กๆต้องเป็นกำลังใจให้ครูแล้วเด็กๆต้องดูนะนี่เราทบทวนแล้วนะคะเพื่อเด็กๆไปเจอแบบนี้ในข้อสอบพัฒนาการเด็กๆก็จะสามารถเด็กๆก็สามารถทำได้ง่ายๆเหมือนที่ครูอิ๋วทำให้ดูตอนนี้ไงคะมาดูค่ะมีคนกระซิบครูอิ๋วบอกว่าตัวที่สองค่ะครูอิ๋วโอเคค่ะ ม้วนหัวก่อนค่ะปึ๊บขึ้นไป รอเรือถูกไหมคะ ถูกไหมคะตัวนี้ใช่ไหมใช่ไหมคะดูดีๆนะต่อไปค่ะสอสลาน้องพี่สอสลาน้องพี่ตัวไหนนะ จึงจึงตัวไหนนะคะคิดเร็วติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกว้าวมีคนตอบถูกมาแล้วค่ะว่าตัวที่หนึ่งนั่นเองเขียนเลยค่ะไม่รอช้าค่ะปึ้งปึ้ง อ่าเหมือนคอควายเลยแต่มีหางด้วยอ่านว่าสอสลาสอนั่นเองนะคะตัวต่อไปค่ะสอเสือ ไปโรงเรียนสอเสือไปโรงเรียนตัวไหนนะ สอเสือไปโรงเรียนใช่ไหมคะ ใช่ไหมสอเสือไปโรงเรียนไหมคะพี่พี่คะสอเสือไปโรงเรียนตัวที่สองค่ะ ปึ้งปึ้งปึ้งลากเลยค่ะอันนี้เด็กๆเคยเรียนแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะเด็กๆเริ่มต้นจากเส้นแล้วเด็กๆเคยเขียนแล้วด้วยนะคะต่อไปลอลิง สามัคคี ใช่ไหมคะลอลิงสามัคคีตัวไหนนะหนึ่งหรือสองหนึ่งหรือสองติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมีคนตอบถูกแล้วค่ะตอนนี้แสดงว่าเก่งมากๆเลยลูกของครูเนี่ยลอลิงสามัคคีตัวที่สองขอบคุณค่ะเขียนนะ จึงจึงจึง ว้าว เห็นไหมคะ เด็กๆคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆเห็นข้อสอบพัฒนาการแบบนี้ทำได้ไหมคะ ทำได้ค่ะ ง่ายมากๆเลย มีภาพไปดูด้วยข้างบนนี่นะคะ สี่ตัวแบบนี้ ดูค่ะ เขาทำตัวหลอกมาแบบว่าโอ้หลอกได้สะใจมากเลยนะคะ เด็กๆไปฝึกดูด้วยนะคะ ฝึกอ่านด้วยฝึกออกเสียงด้วยนะคะ เป็นหน้าที่นะคะของท่านผู้ปกครองแล้วนะคะ ต้องช่วยเหลือกันแล้วค่ะ ต้องช่วยกันแล้วเพื่อให้ลูกๆของเราเนี่ย ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะ เพราะว่าการเรียนรู้ไม่มีคำว่าหยุดนะคะ ต่อให้เจออะไรก็ตาม เราต้องช่วยกันนะคะ ท่านผู้ปกครองคะ ไปก่อนแล้วนะคะ วิชาภาษาไทยทบทวนด้วยนะเด็กๆจ๋า สวัสดีค่ะ กด